ชุมชนแห่งหนึ่งเขาเข้มแข็งนะในการจัดการดูแลและก็ฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากสสสนะครับจัดทำโครงการดูแลสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างต่อเนื่องเขามีวิธีการบำบัดทั้งการออกกำลังกายมีการฝึกโยคะและก็ฝึกถักสร้อยข้อมือหนังยางเพื่อการฟื้นฟูที่ได้ผลเร็วมากขึ้นนะครับติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณมนุชาเจอมูลกันครับ
ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่บ้านคูหาสวรรค์ตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ ริมสองฝั่งคลองตามแบบฉบับของชาวดำเนินสะดวกค่ะ ที่นี่มีประชากรอยู่ ห้าร้อยหก คนนะคะ แต่ชาวบ้านบางคนก็ป่วยไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายได้ตามสะดวก วันนี้ทางผู้นำชุมชนจึงพาทีมข่าวไทยรัฐทีวีล่องเรือไปเยี่ยมเขาถึงบ้านค่ะ ใต้ถุนบ้านกลายเป็นพื้นที่ออกกำลังกายของนายไกรทูลกลปะตานนท์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ร่างกายซีกขวาใช้การไม่ได้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว นายไกรทูลหมั่นใช้เครื่องชักรอกแบบภูมิปัญญาชาวบ้านและของเล่นเด็กในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ขณะเดียวกันสภาผู้นำชุมชนจัดโครงการดูแลสุขภาพส่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเข้ามาทำกายภาพบำบัดทุกสัปดาห์ควบคู่กับการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันขณะนี้พูดได้ยกแขนและก้าวเดินได้
แต่ยังไม่หาย เราใช้เนี่ยวิธีหลายอย่าง ควบคุม ครับ
จากนั้นทีมข่าวไปเยี่ยมนางติ๋มศรีสำริดผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงและเพิ่งหายจากอาการอัมพฤกษ์ซีกซ้ายนางติ๋มสาธิตให้เห็นว่ากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเธอทำกายภาพบำบัดด้วยการฝึกเดินเกาะราวคู่บนพื้นทรายประกอบกับการได้รับการนวดแผนไทยตามโครงการของชุมชนจนร่างกายกลับมาเป็นปกติเร็วกว่าที่คาดคิด
เราก็คิดอย่างเงี้ยว่าเออสักวันเราต้องหายเราคงไม่ เราคงไม่ล้มจนตลอดไป
โครงการดูแลสุขภาพของชุมชนคูหาสวรรค์ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ซึ่งนอกเหนือจากการออกเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านและทำกายภาพบำบัดแล้ว ยังมีการนัดรวมตัวเดือนละหนึ่งครั้งทำกิจกรรมออกกำลังกายการเรียนรู้งานหัตถกรรมเช่นการฝึกถักสร้อยข้อมือหนังยางเพื่อฝึกการใช้มัดกล้ามเนื้อ นางกิมเลี้ยงสุขสวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานคร่ำเคร่งในการฝึกปฏิบัติท่าโยคะเบื้องต้นเช่นเดียวกับชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คน นางกิมเลี้ยงเพิ่งหายจากอาการอัมพฤกษ์แต่ยังคงรู้สึกชาบริเวณเท้าทั้งสองข้างนางกิมเลี้ยงก็คาดหวังว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น และเมื่อทีมข่าวนั่งเรือตามนางกิมเลี้ยงไปถึงบ้านก็พบว่านางกิมเลี้ยงพยายามถ่ายทอดท่าโยคะที่เพิ่งเรียนรู้มาให้นายอิทสุขสวัสดิ์ผู้เป็นสามีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ลองทำตาม
เนี่ยทำเงี้ยแล้วก็งอไปเงี้ย เนี่ยนี่หมอแล้วก็หมุนแบบเงี้ย หมุนไม่ได้สิ หมุนแบบเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้านคูหาสวรรค์ในฐานะประธานสภาชุมชนกล่าวว่าโครงการนี้เป็นแบบแผนให้การฟื้นฟูได้ผลเร็วยิ่งขึ้นและช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาล
ได้คืนรอยยิ้มกลับมาคือผู้ป่วยเนี้ยมีการช่วยเหลือตัวเองได้ขั้นหนึ่งก็ถือว่าโครงการนี้เราเราได้ เดินทางมา ประสบผลสำเร็จในขั้นหนึ่งนะครับถ้าไม่มีเลยนะครับก็ถือว่า มันไม่เป็นการกระตุ้นนะครับไม่เป็นการกระตุ้นว่าสมมุติว่าผู้ป่วยที่เป็นอยู่แล้วก็จะดำเนินการตาม ตาม วิถีชีวิตเดิมไปว่าเป็นก็คือมาอยู่กันคือไม่มีการกระตุ้น
ผู้ใหญ่บ้านยังคงเดินหน้าเผยแพร่ความรู้แก่ชาวบ้านในการดูแลสุขภาพ ทั้งหลักสามอคืออาหารออกกำลังกายและอารมณ์ รณรงค์ไม่สูบบุหรี่และงดดื่มสุรา เพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูง เบาหวานและไขมันในเลือดสูง ซึ่งเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต มนุชาเจอมูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน